สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
เจ้าว่าเจ้าเบิ่งพื้นเทเนี่ยพญพงเจ้าว่าพื้นเทไหนนี่เส้นเป็นผีได้อีพอ
ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะคะ ช่างของเราก็นะ
อ๋อมองนี่คือต่ำแท้
เร่งมือนะคะเร่งมือนะคะ ก่อนะ
โอ้พี่เด้
ให้เสร็จนะคะ
โอ้ บ่มี
คนตักปูนนี่ตักไม่ทันแล้ว
เอามึงกบ
เพราะว่าก่อเร็วมาก
บ่แม่นบ่แม่น มึงกบเนี่ย
อันนี้ด้านข้างนะด้านข้าง
เจ้าบ่ได้เบิ่งแต่มงกอข้างในมันมาสูงเท่าใด พื้นมันเทเอียงหน่อยหนึ่ง5 เส้น เจ้าบ่ได้เบิ่งพื้นมงกบอ่ะ เจ้าสิเทเอียง
โอ้ นอนไวแท้
พอหลังสิเปิดบาดนี้พี่ เปิดพี่นี่
พ่อจิมเหรอ
พอหลัง
เดี๋ยว
จิมมี่นอนเร็วแล้ว
ไปแซวลุงจิมมี่ก่อน
ข่าวดี เฮลั่นวังเยี่ยม
โอ้ที่นอนเว้นลุงจิมบ่นี่ ได้การ โอ้ยฮ้อน โอ้เตรียมพร้อม
ภาษามาไม่ทัน
อุปกรณ์ไม่ทันอะไร
คลิปดี
แมน
โอ้ย
บ่ได้ช็อตเด็ดน้ำมูเลย
ช็อตเมื่อกี้นี่
เรื่องบ้านนอกดาวใช่ไหม ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีหรอก
กะยา
กะยากะยา
แมน เพราะว่าอยู่บ้านเด้บ่ได้ย่างมา นี่นะคะโอ้ใกล้จะเสร็จแล้วก่ออิฐนะคะวันนี้เสร็จแน่นอนกว่าจะค่ำนะคะ ห้องน้ำสองห้องนะคะก็มี แบบนั่งนะคะแบบนั่งกับชักโครกนะคะ ชักโครกเพิ่นเอาแบบใดแบบราดน้ำบ่แบบกด
มันมีแบบนั่งกับชักโครกชักโครกนี่ ชักโครกแบบลาด
แบบราด เพื่อเวลาไฟดับบ่มีน้ำใส่เนาะ เราก็ราดได้นะคะ เพราะว่าบางทีน้ำก็ต้องใช้ไฟนะคะ ไฟไม่มาน้ำไม่มีนะคะ
ถ้าทีมปล่อยน้องนิกกี้
ปล่อยมันก็ไปเลย
มันไปไกลใช่ไหม
ไปเลย
นั่นแหละ
มัน
ไปแบบไกลเลย
ช่างของเรากำลังโสเหล่กันนะคะ กำลังโสเหล่
โอ้ยเดี๋ยวจะไปล่างของข่อย
เกียงดนนะผมนะ
แม่นข่อยตัดปลาหลัง
ตอนนี้ก็กำลัง
ไปวัดของข่อย
จะ
บางลูก
เดี๋ยวสิว่างไปตัดปลาหลังออก
วัดอะไรสักอย่างนะผม
ไม่ได้วัดครับแน่มันเสมอมันตาล่วง
อ๋อเหรอ
นั่นละ
บอกเลย
ที่เจ้าเท่น่ะนะ
โอ้
โอ้พ่อ
ถ้าเจ้าก่อสูงขึ้นไปอีกเป็นบ่20 เส้น
กลางสูง
พ่อจ้าพ่อจ้า
วัดตรงกลาง
อืม
เป็น
อ้าว
เสมอกันเลยนี่
20 เส้น
ก็กำลังวัดอะไร
เออก็
วัดอยู่ข้างบนนะครับผม
แถวนึง
นั่นละก็ขึ้นอีกแถวหนึ่งแถวหน้าขึ้นเลย
เออก็วางใส่เจ้ายังบ้าบ้าบ้าอยู่
ก็เลยคือค่อยบอกค่อยว่าสิตัดปลาลงอยู่แต่ว่ามันสูงอะนะ
วัดระดับหลังคา
มันสูงเหรอเพื่อนเข้ากออยู่ดิ
ข้างหน้าต้องสูงค่ะข้าง
นี่เอา
จะไม่เอาเสมอกันนะ
เจ้าเทพื้นอีกเด้ เจ้าบ่ทันได้คำนวณพื้นนะเจ้าเบิ่งมันสูงเนาะ พี่เจ้าเบิ่งประตู ที่เฮาสิเทน่ะ
เข้าใจอยู่
ลาลาปฏิเฮาเวลาเฮาเข้าไปยืนน่ะนะมันก็สิพี่ฮอดห้องอบอยู่เด้หัวคนน่ะนะ
เออ
นั่นแหล้วมันบ่สูงดอกกอร้อยกอขึ้นไปอีกชั้นหนึง ตีเฉพาะแถวหน้าซื่อๆก็พอแถวหลังบ่ต้องตีแล้ว ตีเฉพาะแถวหน้าคือเอาอีก
ข้างหลังเราพ่อ
นั่นละ เจ้าก็ก่อขึ้นอีก
ข้างหน้าเอาไว้ที่นี่
นั่นละขึ้นอีกแถวนึงเจ้าก็ก่อขึ้นนี่ตัวนี้สิบ่ได้ใส่อิฐคาเครื่องนะ
ใช่ตัวนี้ก็ใส่อีทนี่
นั่นละใส่อิฐ
อีทมาก อีทของทำ
นั่นละส่วนที่มันไอ้ด้านนี้มันต่ำกว่าจะเอาปูนแล่นค่ายมันเอา เนี่ยมันซ้ำเดียวเลย ซ้ำเดียว ยังก็ต้องใส่อีกแถวหนึงถึงแล้วจะต้องใส่ ถึงจะใส่ก็ว่ามี จะเอาปูนได้
โอ้เดี๋ยวมา
ผมก็เลยถามมาพร้อมเลยรอบนี้มาตรฐาน
ไม่ผมกลัวมันล้มผมก็เลยเอาแบบนี้มา
เตรียมพร้อมเลยรอบนี้
มาดูด้านข้างกันนะ
มันอ่อน
ตัวดับตัวนี้มันหนักไง
นี่ค่ะ โอ้ มาด้านหลังลมเย็นนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วขึ้นอีกสองแถวนะคะขึ้นอีกสองแถวก็สุดนะคะอันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังเราจะมีช่องลมนะ
อีกมา
โอ้ห้องน้ำห้องใหญ่มากเลยนะห้องใหญ่มากนะ สองห้องนะคะ <laughs> ขี้ปูนบะแคะที โอ้ยค่ำแล้วก็ยังฮ้อนเอ้าพี่น้อง ร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ
นะ ปล่อยใส่ก็ต้องใส่กันแล้ว
เอา
เอา บริษัทห้องนึงก็มีซองลมห้องนึงบ่มีจะสิห้องซองลมอยู่เทิงบ่ จะต้องใส่ซองลมเลย ใส่ซองลมไปก่อน บัดเทิงๆนี่เป็นอิฐทึบเอาตัวรับน้ำหนัก
คนละสร้างว่าเขาสิว่าดิ
ที่ ครับ
คนละสร้างเพราะ
คนละซอง ไม่ครบบริษัท
<laughs> ผู้รับเหมาคนละบริษัทนะคะ
ตรงนั้นกันคุณงานดีละ
บริษัทหนึ่งมีช่องลมบ่บริษัทหนึ่งบ่มี
ต้องร่มรั้ว
<laughs>
ก็ใส่ซองลมรั้ว
ลุง แอดชัยกับแอดพงนะคะ ตกลงกันให้ได้นะคะ
คืออย่างนี้
หัวแดง <laughs> ไปโหลดคลิปนะคะ พากันเที่ยวทางเป็นโศกเลยพี่น้องเอ้ยแลน ดีบ่ดีต่ำกัน <laughs> ย่านลงคลิปบ่ทันกันนะ
ขึ้นไปอีกก้อนหนึ่งก็ได้
แล้วอีกก้อนหนึ่ง
โอ้ยร้อนฮ้อนสุดๆเลย
เดี๋ยวต่อกันมาพอสองลมเดี๋ยวต่อ
มาดูด้านหน้านะคะ
เออนั่นแหละมั้ง
แทะดีขนาดบ่
เดี๋ยว เจ้า ไอ้ห้องอยู่ข้างบน
เออนั่นแหละใส่ลงที่เจ้าน่ะ
หัวเจ้าหันออกดิ
เอ้ย
หันออก
พูดออก
มันบ่แม่นเด้อนั่นน่ะ
เอาทั้งที่ออกเนาะ
ออก
กำลัง sample
ไล่ออกนั่นละเออเอาตัวหนาก็หาเจ้านั่นละ นั่นละ
อืม
แน่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
ลองพื้นที่นอนตรงนี้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ